สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีที่ 2 ทุกคนนั่นเองนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับเวกครับ ในวิชาสุขศึกษานั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับจะเป็นบทสุดท้ายของเราแล้วในเทอมนี้ครับ ในเทอมนี้เทอมที่ 1 ของเรานั่นเองนะครับ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ครับผม เป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับ การออกกำลังกายและกิจกรรมทางกาย นักเรียนเนี่ยพร้อมแล้วหยิบหนังสือขึ้นมาเลยครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ไปครับ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เปิดหน้าที่ 82 ครับเขาบอกข้อที่ 1 ครับ การออกกำลังกายและกิจกรรมทางกาย 1 การออกกำลังกายเนี่ยเขาบอกการออกกำลังกายคือ การเคลื่อนไหวส่วนต่างๆ ของร่างกาย ซึ่งทำให้ร่างกายเราเป็นไงครับ แข็งแรง สามารถทำกิจกรรมต่างๆนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง 1.1 รูปแบบการออกกำลังกายมันจะมีรูปแบบการออกกำลังกายด้วยใช่ไหม 1 การออกกำลังกาย เพิ่มกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ให้แข็งแรงคืออะไรครับ คือการเคลื่อนไหวเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยครับได้ออกแรงมากๆ ในแต่ละครั้งได้แก่อะไรอ่ะ การออกแรงผลักการผลัก การดึงนะครับ การลาก การยกนะครับ การฉุด การโยน การปา การเหวี่ยง และการขว้างด้วยนะครับประมาณนี้ 2 การออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทาง2นะ การเคลื่อนไหวที่ค่อยๆใช้แรงนะครับ เคลื่อนไหวร่างกายให้กล้ามเนื้อเนี่ยปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางต่างๆ เช่นอะไร เช่นการบริหารร่างกายนะครับ กิจกรรมเข้าจังหวะการเต้นแอโรบิกเห็นไหม1 2 3 4 5 เปลี่ยนลักษณะท่าทางอะไรต่างๆ เลยเห็นไหมครับ หน้าต่อมาหน้า 83 หัวข้อที่ 3 ครับ การออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไว แน่นอนมันต้องเกิดอะไร ความรวดเร็วใช่ไหมการเคลื่อนไหวที่มีการใช้แรงมาก มีการเคลื่อนไหว นะครับ เคลื่อนที่ในระยะเวลาสั้นๆ เช่นอะไร การวิ่งเร็ว วิ่ง 50 เมตร วิ่ง 20 เมตร การวิ่งกลับตัว การกระโดดสูง แล้วก็การกระโดดไกล อันนี้อยู่ในหัวข้อที่ 3 นั่นเองนะครับ 4 การออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรง ปอดก็คือการหายใจ นะครับ แข็งแรงคืออะไรครับ การเคลื่อนไหวที่ใช้ท่าทางการเคลื่อนไหว นะครับ แบบเดียวกันนะครับทำกิจกรรมซ้ำๆติดต่อกันเป็นเวลานานพอสมควร เพื่ออะไร เพื่อช่วยให้ระบบหายใจของเราเนี่ยครับทำงานได้ดีขึ้น เช่นอะไร การเดินจ็อกกิ้ง การวิ่งเหยาะๆ การถีบจักรยาน หรือว่าการว่ายน้ำนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูหน้าที่ 84 ครับ ไม่ทันให้ stop ไปก่อนนะลูกนะ 1.2 ประโยชน์ของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายมีประโยชน์ดังนี้ 1 สีม่วง นักเรียนชายอ่านป๊อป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 โอเค สีเขียวครับทำให้เกิดเรียนหญิงอ่าน 1 2 3เอาเริ่มครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเค เก่งมากถึงว่าเควกจะไม่ได้ยินก็ตาม แต่เควกสัมผัสได้หัวข้อที่ 3 ครับบอกว่าทำให้สามารถฝึกสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆได้4ทำให้พบเพื่อนใหม่ๆ ได้เรียนรู้การมีน้ำใจนักกีฬาด้วยในการเล่นกีฬาใช่ไหม คราวนี้นักเรียนมาดูหน้าที่ 85 ต่อครับเขาบอกกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมทางกายกิจกรรมทางกายเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ต้องปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายใช่ไหมขณะอยู่กับที่ เคลื่อนที่และอีกอันหนึ่งคืออะไรครับแบบไหนแบบใช้อุปกรณ์นะครับเพื่อฝึกอะไรครับควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าอวัยวะต่างๆให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงแรกก็ดูเลยครับการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่ที่คืออะไรครับสีเขียวเขาทำอะไรกระโดดตบง่ายๆเลยเห็นไหม ต่อมาครับการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่คืออะไรวิ่งออกกำลังกายหรือว่าจะเดินหรือว่าจะกลิ้งตัวก็ได้นะครับ สีฟ้าการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ก็ต้องมีอุปกรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมอย่างเช่นอะไรกระโดดเชือกเตะบอลเลี้ยงบาสได้หมดเลยใช่ไหมครับ หน้าต่อมาหน้าที่86ครับกิจกรรมนะครับทางกายโดยการบริหารร่างกายแน่นอนว่าก่อนออกกำลังกายเนี่ยเราต้องบริหารร่างกายหรือว่าเราบริหารกล้ามเนื้อก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความพร้อมในการเล่นกีฬาใช่ไหมเขาบอกการบริหารร่างกายสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นักเรียนยืนขึ้นเลย แต่ควิกไม่ยืนนะวันนี้ควิกเจ็บขามากๆเลย 1การบริหารคอทำไงถ้าเตรียมยืนอะไรยืนตรงแขนเท้าไว้ คอซ้ายขวาซ้ายขวาง่ายๆเลยแล้วก็ก้มเงยก้มเงยซ้ายขวาซ้ายขวาก้มเงยนี่คือบริหารคอนะครับ ต่อมาหน้า78บริหารเอวนักเรียนยืน ยังอ่ะยืนขึ้นจับเอวบิด บิดซ้ายบิดขวาแค่นั้นเองแค่นั้นเองนะครับบริหารเอวใช่ไหมต่อมาอันที่3บริหารอะไรเข่ายืนตรงเอามือจับเข่าสองข้างหมุนวนๆนักเรียนลองทำนะลองเรียนลองทำนะหมุนวนๆประมาณนี้นะลูกนะ หน้าต่อมาครับหน้าที่88บริหารข้อเท้ายืนตรงเช่นกัน ยืนตรงข้อเท้าจิกไว้ที่พื้นทั้งซ้ายเอาข้างขวาก่อนหมุนข้อเท้าขวาสัก10ข้างแล้วก็เปลี่ยนไปหมุนข้อเท้าซ้ายอีกสัก10ข้างทำได้ไหมได้ยืนนะยืนนะต้องยืนนะต้องยืนทำนะต้องลองทำลองทำดูนะครับหน้าที่88ลองทำนะ มาหน้าที่89บริหารเท้า ขาและข้อมือง่ายๆเลย หรือว่าเราจะวิ่งก็ได้วิ่งจ็อกกิ้งขึ้นมาที่บ้านวิ่งแล้วก็สะบัดข้อมือไปด้วย ท่าที่5นะง่ายๆเลยเห็นไหม ต่อมาท่าที่6บริหารหัวไหล่และช่วงแขนยืนจับกางแขนออกหรือว่าจะทำงี้ก็ได้ง่ายๆหรือว่าจะกางแขนออกขึ้นลงก็ได้อะไรอย่างนี้บริหารแขนและก็หัวไหล่ได้เช่นกันนะครับ ต่อมามาดูหน้าที่90พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเหงื่อมันก็จะออกใช่ไหมเหมือนเควกเนี่ย เหงื่อออกใช่ไหมแล้วก็มาดูหน้าที่90เลยครับกิจกรรมที่1การออกกำลังกายและกิจกรรมทางกาย นักเรียนสาธิตแล้วใช่ไหมตะกี้เนี่ย ตัวแทนนักเรียนสาธิตการออกกำลังกายดังต่อไปนี้แล้วนักเรียนเนี่ยร่วมสังเกตและตอบถามการยกน้ำหนักการเต้นแอโรบิกการวิ่งเก็บของการวิ่งเหยาะไม่ต้องมาสนใจมันตรงนั้นครับเพราะเราอยู่คนเดียวที่บ้านใช่ไหมลักษณะการออกกำลังกายที่สังเกตเป็นอย่างไรอย่างเช่นการยกน้ำหนักเนี่ย ยกน้ำหนัก คอสีเขียว ยกน้ำหนักใช้แรงมากหรือว่าใช้ความว่องไวใช้แรงมากมันต้องยกใช่ไหมใช้แรงมากต่อมาสีชมพูการเต้นแอโรบิกต้องเป็นไงครับมันจะเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆเลยไม่ใช่จะเป็นแขนขาการนอนการเต้นอะไรต่างๆก็ต่อไปว่าเปลี่ยนทิศทางต่อมาวิ่งเก็บของล่ะวิ่งเก็บของต้องใช้ความอะไร ความว่องไวก็ติ๊กที่ความว่องไวเท่านั้นเอง วิ่งเหยาะๆเป็นไงครับ การใช้ทำซ้ำๆเป็นเวลานานเพราะว่าต้องทำอะไร ต้องวิ่งเหยาะๆเป็นนะครับก็ลองตอบมาดูนะลูกนะ ต่อมาหน้าที่91ครับใครไม่ทันให้ stop ไว้ก่อนนะลูกนะทำเสร็จแล้วค่อยอันนั้นนะครับนักเรียนจัดนะครับจำแนกรูปแบบการออกกำลังกายนะครับแล้วเขียนแผนความคิดให้ถูกต้องอันแรกคืออะไรครับการวิ่งเร็วอันที่2การเต้นแอโรบิกการ3สีเขียวเนี่ยการวิ่งเหยาะๆ4การเล่นชักเขย่อ5สีฟ้าวิ่งเก็บของ6ถีบจักรยาน7คืออะไรทำกิจกรรมเข้าจังหวะ8ยกน้ำหนักเราก็มาดูกันเลยเขาบอกรูปแบบการออกกำลังกายด้านล่างตรง mind mapping สีเหลืองๆส้มๆเนี่ยช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรงทำซ้ำๆเป็นเวลานานเขายกตัวอย่างอะไรมาให้ ถีบจักรยานเราก็ต้องเป็นอะไรดี จากข้างบนอ่ะสีที่อ่านเมื่อกี้เนี่ย ดูจากตัวอย่างหน้าจอก็ได้นะต้องเป็นวิ่งเหยาะๆก็วิ่งเหยาะๆมาเติมมาต่อมาสีม่วงพัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรงใช้แรงมากเขายกตัวอย่างมาให้อะไรครับยกน้ำหนักเราก็ต้องเป็นอะไรใช้แรงมากมันมีอะไรอ่ะชักเขย่อใช่ไหมมันต้องใช้แรงมากไหม ชักเขย่อต้องใช้แรงมากกระติกไปเลยครับเอาคำว่าชักเขย่อมาใส่นะครับต่อมาข้างล่างสีฟ้าความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยเขายกตัวอย่างอะไรมาให้วิ่งเก็บของใช่มันต้องอาศัยความคล่องแคล่วว่องไวเนาะอย่างนึงก็ต้องเป็นอะไรดี การวิ่งเร็วเอามาเติมมาสีชมพูปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทาง กิจกรรมเข้าจังหวะที่วิกทำไปเมื่อกี้นี่คืออะไรอันบนมีอะไรบ้างมีการอะไรการเต้นอะไรนะ เนี่ย การเต้นแอโรบิกไงก็การเต้นแอโรบิกมาเติมแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาครับหน้าที่92อย่าลืมนะครับถ้าใครทำไม่ทันเนี่ยให้ตอบไปก่อนนะลูกนะ92ครับนักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ตามความเป็นจริงนะครับนักเรียนออกกำลังกายชนิดใด ออกกำลังกายชนิดใดที่บ้านวิ่งเหยาะๆหรือว่าถีบจักรยานตอบตามเควกบนหน้าจอก็ได้นักเรียนออกกำลังกายกี่ครั้งใน1สัปดาห์จะตอบว่า5ครั้งก็ได้3ครั้งก็ได้2ครั้งก็ได้ไม่มีผิดนะครับลองตอบมาดูแล้วก็ประเมินดูว่า เนี่ยครับเราจะออกกำลังกายเป็นแบบไหนหนึ่งไม่ออกกำลังกายเลยต้องปรับปรุงเห็นไหมแล้วก็อยู่ว่าสมมติว่าเราตอบว่า3ครั้งก็อยู่ในระดับที่ดีควรปรับปรุงหรือเปล่าก็ลองตอบมาดูนะครับ แล้วด้านล่างสุดครับ ตัวแทนนักเรียนสาธิตการบริหารร่างกายจากนั้นนักเรียนปฏิบัติตามบริหารคอ เราทำคุยให้ทำแล้วใช่ไหมบริหารเอว บริหารเข่าก็โยกเข่าใช่ไหมครับบริหารข้อเท้าก็โยกข้อเท้าบริหารเท้าขาข้อมือก็ทำอย่างนี้บริหารช่วงไหล่ก็ทำอย่างนี้ทำได้ไหม ถ้าทำได้แล้วเนี่ยครับดูหน้าต่อมาเลยครับ หน้าต่อมาหน้าที่ 93 นักเรียนฝึกปฏิบัติการบริหารร่างกายท่าทางต่างๆร่วมกับ ในชั้นเรียนเนี่ยไม่ต้องร่วมกับทำที่บ้านเขาบอกว่าบริหารเอวทำได้ไหม นักเรียนสามารถตอบว่าถูกได้ทุกอันเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยครับทำได้ทุกอันนะแล้วก็ติ๊กถูกหมดเลยแค่นั้นเองนะครับหน้านี้นะก็รวมคะแนนด้วยว่าได้กี่คะแนนนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับมาหน้าที่ 94 เมื่อนักเรียนติ๊กถูกหมดในหน้าที่ 93 เนี่ยหน้า4เลยก็บอกว่าประเมินตัวเองว่าอยู่ในระดับไหนเราทำได้หมดเลยใช่ไหมก็ต้องอยู่ในระดับที่ดีก็ตอบไปดีการบริหารร่างกายที่ชอบมากที่สุดคืออะไรครับบริหารอะไรก็ได้อย่างเช่นจะตอบตามก็ได้บริหารเอวปรับแล้วเราควรปรับปรุงท่าไหนล่ะก็เขียนมาสักหนึ่งท่า ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็วิธีปรับปรุงเนี่ยข้างล่างก็เขียนมาด้วยนะครับ ต่อมาอันที่ 6 มาดูที่ 6 เลยข้อ 6 ข้างล่างนักเรียนขีดเครื่องหมายถูก ลงในวงกลมบนข้อความที่เป็นประโยชน์ของการออกกำลังกาย อะไรที่เป็นประโยชน์ของการออกกำลังกายบ้าง ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมใช่ใช่แน่นอนติ๊กถูกสีม่วง อวัยวะต่างๆทำงานปกติถูกเฮ้ยมันน่าจะถูกเนาะก็ติ๊กถูกเลยจิตใจแจ่มใสข้างล่างสีชมพูถูกไหมถูก ผลการเรียนดีขึ้นไหมอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะผลการเรียนขึ้นน่าจะเป็นการพวกอ่านหนังสือใช่ไหมไม่ถูกก็ไม่ต้องติ๊กแค่นั้นเอง ส่วนหน้าต่อมาครับโอ้ยเหงื่อออกเลยอ๋อนะครับหน้าต่อมาลูกมาดูหน้าที่95ครับเขาบอกให้นักเรียนเนี่ยครับเรียงความเหมือนเดิม คำข้างบนเป็นสีใช่ไหมหน้าที่95แข็งแรงแจ่มใส จิตใจออกกำลังกายการนอนเป็นประจำแล้วก็เอาคำพวกนี้มาแต่งประโยคข้างล่างโดยเขาให้กำหนดว่า4คำที่ถูกต้องเท่านั้น อันแรกเวกบ้ายให้เลย การออกกำลังกายนักเรียนคำว่าเอาคำว่าการออกกำลังกายมาเติม ในช่วงเวลาว่างเป็นอะไรดีเป็นประจำมาคำว่าเป็นประจำมาเติมจะช่วยให้ร่างกายอะไรดี อ่อนแอไหมล่ะไม่ใช่เนาะมันออกกำลังกายเป็นประจำก็ต้องเป็นร่างกายแข็งแรงและมีจิตใจที่แจ่มใสนักเรียนก็ลองเติมแค่นั้นเองเห็นไหมครับง่ายๆเลยไม่ยากเลยใช่ไหม อย่าลืมนะครับไม่ทันหน้าไหนสต็อปไปก่อนนะลูกนะ พอนักเรียนเสร็จหน้าที่95แล้วนะครับให้นักเรียนมาทำหน้าที่96 97ต่อเลยนะครับเป็นหน้ากากบาทนั่นเองจะได้จบบทที่6ของเรานะครับสำหรับเทอมนี้มันก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันอีกหรือจะทบทวนให้นะครับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับ ไม่ทันหน้าไหนเนี่ยให้ตอบไปก่อนนะลูกนะจะได้ทันหน้านั้นนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่6ก็คือการออกกำลังกายและกิจกรรมทางกายนะครับสำหรับวันนี้จบเรียบร้อยแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับ งานทำให้ครบ พอทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ถ่ายหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ลงในไลน์กลุ่ม พร้อมตั้งชื่อว่าส่งงานหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 และ 6 พร้อมชื่อและเลขที่ให้ครูเอ็กด้วยนะครับครูเอ็กจะได้ติ๊กให้ว่าทำงานส่งให้ครูเอ็กแล้วนะครับ ง่ายๆเลยเห็นไหม สู้ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครูต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมาทบทวนบทที่ 1 2 3 4 5 ให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนปิดภาคเรียนที่ 1 นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้กล่าวว่าบ๊ายบาย